สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่กันในบรรยากาศห้องผ่าตัดค่ะ
อ่า
เราจะพามาดูเคสนี้กันดีกว่าตัดหนังหน้าท้องสร้าง
ค่ะ
sexy line
โอ้โห
ตัดหนังหน้าท้องเพื่อที่จะให้ลายกล้ามเนื้อมันดูชัด
ค่ะ บอกเลยว่าการตัดหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกนะคะไม่ใช่แค่ทำให้หน้าท้องเนี่ยแบนเรียบตึงเท่านั้นนะคะยังมีการสร้างมิติให้กับหน้าท้องอีกด้วย
ถูกต้องนะคะการสร้างมิตินั่นคือการสร้าง sexy line การที่เรามี sexy line หน้าท้องที่มันดูสวยมันจะแสดงหมายถึงว่าคุณผู้หญิงเคสนั้นร่างกายสุขภาพดี
โอ
ไม่เคยอ้วน้มาก่อนไม่เคยท้องย้วยมาก่อนไม่เคยท้องยานมาก่อนนะคะ
สุดยอด แน่นอน ปังที่สุด
หากคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะที่เข้ามาชมนะหลายๆคนนะคะที่ติดตามเพจของทางคิวคลินิกอยู่เนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่าทุกเคสทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การตัดหนังหน้าท้องที่เราเนี่ยเราเน้นการสร้าง body line ให้มันดูสวยขึ้น
ใช่แล้ว
เราเน้นการสร้างลายกล้ามเนื้อที่มันดูชัด
ใช่
ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วเป็นรอยเป็นร่องลึกลงไปอันนี้ไม่ใช่นะ
ค่ะ อ่า หรือว่า
ลายกล้ามเนื้อคือลายกล้ามเนื้อค่ะคุณผู้ชมลายกล้ามเนื้อมันไม่ได้เป็นร่องที่แบบว่าเราเย็บให้มันเป็นรอย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นลายกล้ามเนื้อที่คุณหมอเนี่ยต้องสร้างแล้วก็รังสรรค์ขึ้นมา
อ๋อ และที่สำคัญนะคะของเราเนี่ยมันทำให้ดูมีมิติและไม่ได้เรียบเป็นแผ่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็คือหน้าท้องเดิมค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้หญิงท่านนี้มีในส่วนของเรื่องหน้าท้องที่ป่องและก็ย้วยลงมาด้านล่างและสะดือเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหลุมดำเลยนะ
ใช่สะดือนะคะมันจะมีความลึกแล้วก็จะเป็นความโบลงไปเนาะเพราะว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนค่ะมีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะว่าหลังจากที่เราคลอดน้องเนาะหน้าท้องด้านล่างมันก็จะมีความยานออกมานะคะสะดือเดิมเนี่ยมันก็จะดูไม่สวย
ค่ะ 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 จ้า
หน้าตรงอาจจะดูไม่เท่าไหร่แต่ถ้าด้านข้างนี่มันดูโบไปเลยนะน้องข้าวมันดูโบมันดูลึกลงไปเลยค่ะแล้วก็หน้าท้องเนี่ยที่มันป่องแล้วคุณผู้ชมดูสิคะหลังจากที่เราทำการตัดไป
นี่ โอ้ ค่ะ จ้า
หน้าท้องที่มันป่องหน้าท้องที่มันยานมันก็หายเกลี้ยงไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งจุดเด่นของเราเลยนั่นก็คือ
ยังไงพี่ข้าว
การสร้างสะดือ
ค่ะ
โดยที่สะดือเรา
ค่ะ
มันจะไม่เป็นรอยแผลเป็นที่มันเห็นได้ชัดเจน
อ่า
จะไม่ได้เป็นสะดือที่เป็นสะดือเหมือนเป็นสะดือจุ่นน้องข้าว
ใช่แล้ว
การที่เราจะสร้างสะดือใหม่นะคะต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ให้มันสวยกว่าเดิม
เหมือนว่าปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสะดือเลย
ใช่แล้วนะคะเหมือนกับเวลาที่เราไปทำศัลยกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างมันให้ดูดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วให้มันดูเหมือนเดิม
อ่า
ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วนะคะให้สะดือมันแย่ไปกว่าเดิม
ค่ะ ใช่แล้ว
หรือว่าไม่ใช่ว่าทำมาแล้วนะคะโอ้โห
ค่ะ
รอยพงรอยแผลหรือว่าสะดือนี่คือแบบว่าเป็นสะดือจุ่นเป็นสะดือนูนขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ได้
ค่ะหรือว่าหลายๆที่นะคะทำให้สะดือเนี่ยดูไม่มีมิตินะคะจุ่นออกมาด้านนอกหรือว่าเรียบไปกับผิวเดิมนะคะมันทำให้ดูไม่มีมิติมันทำให้ไม่ดูสวยและที่สำคัญมันจะทำให้ดูเห็นแผลชัดอีกด้วย
เออ อืมอืม ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะอันนี้คุณผู้ชมดูค่ะใกล้ๆชัดๆไม่เห็นรอยแผลอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะใกล้ๆชัดๆนะคะไม่เห็นรอยแผลอะไรเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะมีเทคนิคการเย็บซ่อนรอยแผลไว้เป็นอย่างดี
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ สุดยอด
คุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะเวลาทำศัลยกรรมเนี่ยเรามักจะกลัวกันในส่วนเรื่องรอยแผล
ค่ะ แน่นอน
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมีเทคนิคเห็นไหมคะว่าเป็นการเย็บซ่อนรอยแผล เพื่อที่จะไม่ให้เห็นรอยแผลนะคะ มันดูชัดเจนมากจนเกินไปนะ
ค่ะ
ใครที่บอกว่าหนูกังวลค่ะ
ค่ะ
หนูกลัวค่ะว่าทำไปแล้วจะเห็นแผลเป็นชัดไหม ตัวเองดูใกล้ๆชัดๆอีกรอบหนึ่งจะได้เห็นนะคะว่าแผล
จ้ะ ใช่แล้ว
แผลของการตัดหนังหน้าท้องแผลของการเย็บสะดือนะคะแล้วก็การสร้างลายกล้ามเนื้อของที่คิวคลินิกของเราเนี่ยที่ทำกับนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกียรติขจรเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ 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 โอ้โห
มันแตกต่างกับที่อื่นนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ แล้วมันดูเป็นร่องลึกนะคะดูเป็นร่องที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ
อืม ถูกต้อง
ไม่ได้เป็นร่องแบบปลอมๆนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เพราะคุณหมอมีการคิดวิเคราะห์นะคะ และก็วางแผนเป็นอย่างดีแล้วว่า sexy line นะคะ ควรจะมี curve ควรจะมีนะคะ ในจุดลึกประมาณไหนมันถึงออกมาสวยนะจ๊ะ
ใครนะคะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเนาะท้องยืดท้องย้อยท้องยานนะคะ
ค่ะ
มันขาดความแบบว่ายืดหยุ่น
ค่ะ อ่ะ
อยากจะทำให้มันตึง อยากจะดึงให้มันกระชับแบบนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าคุณคิดที่จะเปลี่ยนตัวเองทั้งทีแล้วนะคุณก็ต้องควรที่จะศึกษาข้อมูลดีๆ
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องข้าว
ค่ะ
หน้าท้องที่มันย้วยมันยานแบบนี้นะคะทำให้เราเนี่ยสูญเสียความมั่นใจ
จ้ะ ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าชุดไหนมันก็ดูไม่สวยนะคะบางครั้งบางทีเราก็อยากจะแต่งตัวสวยๆบ้างแหละ
แน่นอน ค่ะ
แต่อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ท้องที่มันยานแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะแต่ง มันก็ทำให้เรานะคะ
ใช่
ไม่มั่นใจนะคะ ในการที่เราจะต้องแต่งตัวของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าหากว่าคุณประสบปัญหาแบบนั้นอยู่ หรือว่าถ้าคุณมีปัญหาแบบนั้นนะคะแนะนำว่าเข้ามาปรึกษากับที่เรากันก่อนได้เนาะสำหรับในส่วนเรื่องรายละเอียดราคาสามารถ
อา ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ
อา ค่ะ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมการตัดหนังหน้าท้องที่เราเนี่ยเราใช้เครื่องเลเซอร์สแกนเนอร์ร่วมกับการผ่าตัดนะคะเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันดียังไงบ้าง
ค่ะ ใช่แล้ว อ่ะเครื่องตัวนี้นะคะ สามารถวางตำแหน่งแผลได้ต่ำและสามารถตัดหนังหน้าท้องเก่าออกให้ได้เยอะมากๆ และตำแหน่งของสะดือเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าสวยอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เครื่องเลเซอร์สแกนเนอร์นะคะ เป็นเครื่องที่คุณหมอนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ มีเพียงที่คิวคลินิกแห่งเดียว คุณผู้ชมค่ะนอกจากหน้าท้องตึงสะดือสวย sexy line ชัด ดูค่ะตำแหน่งของแผลเรานะคะ ที่คิวคลินิกนะคะ การตัดแต่งหนังหน้าท้องเนี่ยต้องจัดการปัญหาเก่าและไม่สร้างปัญหาใหม่นะ ต้องได้ชีวิตใหม่นะคะ ตำแหน่งแผลเนี่ยอยู่ชิดติดกับเนินหัวหน่าวค่ะ หลังที่ผ่าตัดไปแล้วคนไข้สามารถที่จะใส่นะคะ ในส่วนของบิกินี่ได้ กางเกงเอวต่ำได้หรือว่าเสื้อเอวลอยได้หมดเลย และแผลเนี่ยจะเป็นขีดเส้นตรงเส้นเดียวเท่านั้นระนาบไปกับขอบบิกินี่ค่ะ ไม่มีการโค้งไม่มีการงอขึ้นมานะคะ บนสะโพกบนเอวอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ยิ่งดูหน้าตรงยิ่งสวยเนาะคุณผู้ชม
ค่ะ
sexy line มันชัดมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราตัดหนังหน้าท้องเนี่ยหลายๆคนมักจะบอกว่าก็ตัดแค่มันตึงก็พอค่ะ
อ่า
แต่คุณผู้ชมขาเวลาที่เราตัดไปแล้วเนี่ยมันต้องทำให้สัดส่วนส่วนทรงเอวของเราดูสวยขึ้นด้วยสิไม่
ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่าเราตัดออกไปทิ้งอย่างเดียวนะคะแล้วก็ได้แต่ความตึง
อ่า
แต่หนังหน้าท้องเราก็คือเหมือนเดิม
ค่ะ นี่ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะจากหน้าท้องแบบนี้นะ หลายๆคนแก้ปัญหาไม่ตรงจุดค่ะ หนังที่มันย้วยหย่อนยานนะคะ การที่จะกลับคืนมาเนี่ยออกกำลังกายยังไงก็ไม่หาย
ไม่หายอย่างแน่นอน
กินยายังไงก็ไม่ช่วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
การตัดออกเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะคะ บางคนนะคะออกกำลังกายมา หกถึงสิบ ปี มันก็ไม่หดกลับเปรียบเสมือนนะคะ เวลาลูกโป่งที่ใส่น้ำเป็นเวลานานๆ แล้วเราปล่อยน้ำออก แล้วหนังของลูกโป่งเนี่ยมันยานมันย้วยค่ะ ทำยังไงก็ไม่หดกลับแน่นอน แต่ดูนี่ค่ะ การตัดหนังหน้าท้องเนี่ยเปลี่ยนชีวิตไปเลย เหมือนเป็นคนละคนไปเลยนะ คุณผู้ชมนะ ไหนคุณผู้ชมจ๋าใครนะคะ ที่ดูอยู่ตอนนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับหน้าท้องนะคะ ที่หลังตัดเสร็จทันทีคอมเมนต์เข้ามาให้เราสองคนด้วยนะ
จากท้องที่มันใหญ่จากท้องที่มันยานคุณผู้ชมขาจากท้องนะคะที่มันมีความป่องนะคะกลายเป็นหนังหน้าท้องใหม่ที่มันตึงแบนแล้วก็เรียบด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาอย่างเคสนี้นะคะหรือว่าหน้าท้องเดิมเหมือนกับเคสนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะตัดอยากจะดึงค่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะดูเคสนี้ไว้เป็นตัวอย่างก็ได้เนาะ
ค่ะ
จากสะดือนะคะที่มันดูลึกดูโหลดูกว้างนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ในส่วนของหนังหน้าท้องที่มันดูมีความยืดย้วยยานนะคะมันก็กลายเป็นท้องใหม่มันก็กลายเป็นหุ่นใหม่นะคะที่มันตึงแบนเรียบราบแล้วก็สวยงามขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมในราคาเริ่มต้นเพียงแค่
ค่ะ จ้ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับตัดหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกนะคุณผู้ชม
โอ้โห ราคานี้คุ้มมากๆเลยนะคะ คุณจะได้ตกแต่งกับคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งโดยตรงและมีประสบการณ์ยาวนานมากๆเลยนะ และที่สำคัญนะคะ ร่วมกับเทคโนโลยีต่างๆ จะทำให้การผ่าตัดของคุณนะคะ บอกเลยว่าเปลี่ยนไปจริงๆนะ ไหนคุณผู้ชมคะใครสนใจนะคะ อยากมีหน้าท้องสวยๆแบบนี้ กดหนึ่งเข้ามาให้เราด้วย กดหนึ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ซูมใกล้ขนาดนี้ก็ยังไม่โป๊ะเลยนะ พี่ข้าวเซ็กซี่ไลน์ของเราเนาะ
Sexy Line นี่ต้องบอกเลยว่ามันสร้างมาด้วยฝีมือสร้างมาด้วยเทคนิคของตัวคุณหมอเองนะคะ
อ่า ใช่ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะการทำ Sexy Line นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะ
ใช่แล้ว
เราต้องประเมินเราต้องวิเคราะห์นะคะให้มันเหมาะกับสรีระร่างกายของคนไข้แต่ละคนนั้นๆไปด้วยนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะสร้างเอะอะเอะอะสร้างนะคุณผู้ชมนะไม่ได้นะคะมันต้องปรับนะคะให้เหมาะกับบุคคลนั้นๆด้วยเพราะว่าเราไม่รู้เลยนะคะว่าไขมันสะสมนะของแต่ละคนเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหน
เออ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช
แล้วก็ผิวห่นังของแต่ละคนนะคะมันมีความยืดย้วยยานมากน้อยขนาดไหนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตัดหนังหน้าท้องทั้งทีให้มันเป๊ะให้มันปังเนี่ยเราก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลดีๆแล้วก็เลือกทำกับคุณหมอที่เขาเก่งจะดีกว่านะคะเพราะว่าคุณผู้ชมค่ะท้ายที่สุดนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดหนังหน้าท้องมันตัดครั้งเดียวมันอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลดีๆแล้วก็เลือกทำกับคุณหมอที่เขาเก่งจะดีที่สุดนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่ชาบอกว่าสวยมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย นี่พี่ข้าวดูจากไฟนะ ยืนยันได้เลยว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ใช่อันนี้คือคนเดียวกันจริงๆแล้วคุณผู้ชมคิดดูว่ามันตัดออกได้เยอะขนาดไหนอ่ะ
เออนี่เห็นไฟไหม ใช
เออวัดจากฝ่ายลงมาตำแหน่งด้านล่างอ่ะ
่
คุณผู้ชมคิดดูว่ามันตัดออกไปได้เยอะมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ คุณหมอดึงลงมาให้ได้ต่ำมากๆเลยค่ะและการตัดแต่งหนังหน้าท้องเนี่ยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะเหมาะสำหรับคนที่ตัวใหญ่นะ คนตัวเล็กที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าท้องที่มันย้วยหย่อนยานเนี่ย ก็สามารถตัดได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 หรือว่า inbox เข้ามาทางเพจคิวคลินิกได้เลยนะจ๊ะ